ดาร์ฟเจอ Heaven Sent ดาร์ฟชนะมา 3-2 เป็น 3-2 ที่ลุ้นแบบเยี่ยวเหนียว <laughs> คือตอนเราดู 2 map แรกเรารู้สึกแล้วว่ามันไม่น่าจะไหวว่ะ3 map หลังเนี่ย reverse sweep อะคือชนะรวดเลย ยิ่ง map สุดท้ายยิ่งลุ้นมาก มันเป็น map Circuit Royal ครับ มันดันเป็น map เดียวกับที่ดาร์ฟอะหรือว่าทีมชาติไทยอะเคยแพ้ทีมชาติอินเดียในการแข่งขัน World Cup สนุกมาก ดาร์ฟเนี่ยก็เลยชนะเข้าไปรอรอบ final อันนี้ผมอยากพาดู composition ที่ดาร์ฟและ Heaven Sent เลือกเล่นใน meta ตอนนี้นะครับ ใน patch กลางซีซั่น6 เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราคุยกันอะมันเป็น patch ต้นซีซั่น6 พอเรามาดู meta ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่า Lijiang Tower map แรกครับ Night Market นี่ครับ Zarya Garden ก็ Zarya ดาร์ฟเล่นอะไร Zarya อีกแบบหนึ่งก็เล่น Zarya ทุกคนชอบเล่น Zarya ครับ แล้วพอ Zarya เป็นตัวตั้งอย่างนี้ DPS Sojourn Reaper Sojourn Genji คือรูปแบบการเล่นนะมันค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ มีแต่นิดนึง คือถ้าเป็น comp Reaper ผมแอบรู้สึกนะว่ามัน burst tank ได้ดีกว่าเกนจิ เวลาที่สมมุติว่า Zarya เดินมาชนหน้ากันใช่ไหม Reaper เนี่ยมันไถ Zarya ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่า แต่ข้อเสียมีไหมมันก็พอมีแหละ คืออย่างน้อยผมว่าเกนจิมันเป็นตัวที่คล่องตัวกว่า หมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนที่เล่นไปมาได้ง่ายกว่า Reaper แน่นอน เร็วกว่า ถูกปะแล้วก็ขึ้น high ground อะไรเงี้ยขึ้นง่ายกว่า support Heaven Sent เล่น Lucio Baptiste ดาร์ฟเล่น Lucio Ana คือดาร์ฟเนี่ยผมเข้าใจว่าเล่น Lucio Ana เพื่อเอามา combo Nano Blade Nano Zarya ก็ work Nano High Vision Nano Sojourn ก็ work แต่ถ้าพูดถึง comp Heaven Sent เนี่ย เอาจริงผมก็ไม่มั่นใจนะว่าทำไมเขาถึงเลือกเล่น Baptiste อะ Baptiste สามารถยิงไปแล้วก็ heal ไปได้ แต่ว่า Ana เนี่ยมันต้องเลือกว่าคุณจะ heal เพื่อน หรือคุณจะยิงทำ damage มันไม่สามารถแบบว่าทำพร้อมกันได้เท่า Baptiste อะถ้าพูดอะนะ Baptiste อะมันมีโอกาสยิงช่วยกดแทงได้เยอะกว่า Ana แน่นอน แต่พอหยิบแบบมาแน่นอน combo อะ ulti อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เข้ากันขนาดนั้นเนาะอาจจะเป็น Widow คู่กับ Sojourn อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น ยังไง Ana Nano มันเข้าเยอะกว่าแน่นอน แต่ความต่างอย่างที่ผมบอกนะ fight เปล่า damage ดาฟเนี่ยอาจจะดูน้อยกว่า Heaven Sent อาจจะดูเยอะกว่า ไปต่อครับ map นี้ค่อนข้างเหมือนเดิมนะ Heaven Sent เลือกเล่นเหมือนเดิมเดะเลยดาฟเปลี่ยน comp ครับ Reaper มาชน อาจจะด้วยสภาพด่านหรือเปล่า point มันจะเป็นห้องแคบๆ ซึ่งถ้าเล่น Reaper เนี่ย มันก็คือมึงยืนในห้องแล้วมึงก็ยิงยัดไปเลย อาจจะง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วปื้มก็เปลี่ยนเป็น Baptiste เหมือนกัน อันนี้ผมเลยเอ็นเอียงไปว่าดาร์ฟรู้สึกว่าแผงหน้าตัวเองอะโดนกดหนักหรือเปล่า ก็เลยเปลี่ยนเป็น comp ชนไปเลยว่าโอเค เอาแบบเดียวกันเลย ก็อยู่ที่วิธีการเล่นการจ่าย ulti มาต่อ map 2 King Lo ครับ King Lo อันนี้ความต่างมีนิดหน่อย แต่เป็นความต่างที่ไม่ได้ส่งผลเยอะเนาะเป็นความต่างเพราะสภาพด่านเฉยๆ ตัวยืนเนี่ยยังเป็น Zarya Heaven Sent ก็ Zarya Doomfist มีนิดนึง แล้วก็ Zarya คือ Doomfist ของ Heaven Sent อะหยิบมาเติม fight หรือมาแตะ point หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละเออน่าจะเติม fight ทีนี้ตัวรอบๆอ่ะอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย High Vision เป็น Ashe แล้วก็ Sojourn อันนี้ถามว่าทำไมเล่น Ashe point หนึ่งของ Kings Row อ่ะมันยืนยิงได้ดี จ่าย damage ได้ดีมาก จ่าย damage ทั่วถึง support เป็นอนาบริกอนาบริกอันนี้ค่อนข้าง standard นะ Heaven Sent มันไม่เล่นนะอนาบริกอ่ะมันไม่เล่นอนาเลยแหละ มันเล่นลูซิโอแบบแทบจะ comp เดียวตลอดกาลเลยเว้ยสังเกต Heaven Sent คือเล่นเหมือนเดิมเดะแต่ว่าดาร์ฟเนี่ยจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยก็คืออนาบิกอย่างที่บอกเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่ยืนคุม high ground ได้อนาบิกก็เป็น comp ที่ดีเสมอมา ผมว่ามัน concept คล้ายๆ Ilios Lighthouse ที่เราเคยพูดกันไปในไลฟ์ที่แล้ว อย่างอันเนี้ยบิกอาจจะช่วยปกป้องอนาจากริปเปอร์ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น สุดท้ายดาร์ฟฝั่งบุกก็ไม่เล่นบิกนะ ฝั่งบุกเลือกเล่นเป็นลูซิโอ ผมลองพยายามหานะว่าแพ้เพราะอะไร ทั้งหลี่จางทั้งคิงโลเลยเออสอง map แรกว่าแพ้เพราะอะไร เท่าที่ผมสังเกตคือ 1 จังหวะการใช้ ulti มันเหลื่อมกันหลายรอบมากๆ เช่นซาบาเลียของไอแบงอะช้าไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆนะเว้ย หมายความว่าไอแบงอะเห็นแล้วว่าเพื่อนจะตาย แล้วกด beat แต่ว่า beat ลงพื้นไม่ทัน แล้วเพื่อนตายก่อน หรือว่าเอแจกด้วยเอแจกก็คือแบบกด beat กำลังกระโดดในช่วงที่ลงเนี่ยลงไม่ถึงพื้น คืออาจจะโดน damage ยิงตายก่อนหรืออะไรก็ตาม ก็คือเรื่องจังหวะ ulti เหลื่อมกันเนี่ยผมเห็นค่อนข้างบ่อย แล้วก็โดนขัด combo จาก Heaven Sent น่ะเยอะ คือหมายความว่าเหมือน Heaven Sent น่ะเขารู้ว่าดาร์ฟอยากเล่นอะไรใน fight นี้ แล้วเขาก็ใช้สิ่งที่เขามีในการกำจัด win condition ของดาร์ฟไปเลย ผมยกตัวอย่างคือจังหวะที่ดาร์ฟมี Nano Blade Heaven Sent มี gap สิ่งที่ Heaven Sent ทำคืออะไรรู้ป่ะไอเคียคุงเนี่ยแม่งเดินไปหาโยชิอะแล้วแม่งก็ solo gap โยชิเลยเว้ย มัน solo gap โยชิตั้งแต่ยังไม่ได้นาโนเลยนะ นึกออกไหมครับ แบบกูไม่สนกูจะฆ่ามึง มันคืออย่างนั้นเลย แล้วผมเห็น solo gap หลายรอบด้วย <laughs> ไม่ใช่ครั้งเดียวอะทั้งในหลี่จางทั้งในคิงโลเนี่ยมีหลายรอบเลยที่ solo gap โยชิไอ้เหี้ยโยชิกูไม่ต้องเล่น มึงมี Blade มึงไม่ต้องเล่น ภาพเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมาก ก็เลยกลายเป็นว่า comp ดาบอะที่เลือกมาเพื่อจะ combo อะมันเลยทำให้ combo มันใช้ไม่ได้อะครับ แล้วมันไม่ได้ครั้งเดียวไงอย่างที่ผมย้ำนะ คือมันโดนหลายครั้งด้วย แล้วก็ใน fight เปล่า ผมรู้สึกว่าดาบอะเสียเปรียบบ่อยมาก ข้อสังเกตผมคือ เพราะฝั่งตรงข้าม damage แน่นกว่าหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกคือ damage Heaven Sent อะมันมีริปเปอร์แล้วมันก็มีแบปทิสแต่ดาร์ฟเนี่ยมันเป็นเกนจิ แล้วก็เป็นอนาตามนั้น2 map แรกก็เลยแพ้ ทีนี้มา map ที่ 3 ตอนนี้ถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่า2 map แรกอะที่ดาร์ฟเนี่ยตัดสินใจเล่น comp เกือบจะ mirror กับ Heaven Sent แพ้รัวๆ2 map รวดเลย
แต่การเติมเกมร้านนี้จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแพ้แน่นอน เพราะคุณจะเติมได้ถูกกว่าเติมเอง ผ่าน Richman shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม Overwatch 2 ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม
พอมา map ที่ 3 สุราวาสตัดสินใจ comp อะไรซาเลียกูไม่รู้ เล่นไปก็แพ้ กูเปลี่ยนดีกว่า แม่งแบบ 200 IQ ในเมื่อมึง mirror สู้เขาไม่ได้ มึงก็เล่น comp ที่มึงถนัดไปเลยแล้วกัน <laughs> เลือกมาเป็น Junker Queen ครับ มันเป็น comp ที่ meta ก่อนหน้านี้เก่งมากในสุรวาสนะ แล้วดาบก็เล่นเป็นโซเจนเทเซอร์ลูซิโอคิริโกะ comp ดาบเป็น comp เร็ว เน้นจับตัวช้า เน้นวิ่งใส่ target ตัวเดียวกันที่แบบอาจจะเสีย skill หรือว่าเพื่อนไม่พร้อมช่วย หนีไปอยู่คนเดียว อะไรแบบเนี้ย เป็น comp แบบนั้น มันมีความต่างนิดหน่อยจากครั้งที่แล้ว คือสุรวาทครั้งที่แล้วดาร์ฟเลือกเล่นเป็น Doomfist เปิด รอบนี้เลือกมาเป็น Junker Queen ซึ่งถามว่าทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อีกอย่างที่ผมอยากให้สังเกตคือโยชิไม่เล่นเกนจินะ โยชิเล่นเทเซอร์ ปกติแล้วเนี่ยไอ comp เนี้ย meta เนี่ยมันคือเกนจิโซเจนไม่ใช่โซเจนเทเซอร์นะ แต่ว่าโยชิเลือกเล่นเทเซอร์ แล้วมันกลายเป็นว่าภาพที่เราเห็นอะคือโยชิอะผมไม่แน่ใจว่า2 map แรกโยชิรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เล่นหรือเปล่า โดนโฟกัสหนักมากหรือเปล่า ก็เลยคิดกันว่างั้นเล่นอะไรที่รู้สึกมั่นใจก่อนดีกว่า ซึ่งก็คือเทเซอร์ แล้วเทเซอร์เนี่ยมันใช้ทรัพยากรจากเพื่อนอะน้อยกว่าเกนจิด้วยเนาะ ถ้าไปดูย้อนหลังอะเราจะเห็นเลยว่าการเปลี่ยน comp ของดาร์ฟเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ <laughs> คุณดูฝั่งซ้ายนะ เออดาร์ฟมันก็ยัง comp เดิมเว้ย เอ้ยดาร์ฟมันก็ยัง comp เดิมเว้ย เอ้ยดาร์ฟมันก็ยัง comp เดิมเว้ย เอ้ยดาร์ฟมันก็ยัง comp เดิมเว้ย แล้วพี่ cap มาทำไมตั้ง 5 รูปเนี่ย คุณลองดูฝั่งขวา อันนี้คือ comp basic เขา comp default เขาโซเจอร์ริปเปอร์ซาเลียลูซิโอแบบเสร็จปุ๊บพอเขาเห็นว่าดาร์ฟเล่น comp เร็วแบปติสเนี่ยจะเล่นยาก โอเค ในเมื่อมึงเล่น comp เร็ว เขาเปลี่ยนริปเปอร์เป็นเกนจิมา ลื่นไหลกว่าริปเปอร์เนาะถ้าเทียบกัน อ่ะ ก็เปลี่ยนเกนจิมา แล้ว support อะเอามอยล่ามาเว้ย เอามอยล่ามาทำไมวะ แต่ผมเดาว่าคือเฮเวนเซนมันน่าจะแค่เปลี่ยนเพราะว่ามันไม่อยากตายอะหมายถึงว่าไอพิงพาเทลเนี่ยมันแค่เปลี่ยนเพราะมันไม่อยากโดนบูลลี่อะก็ไม่ work ครับ ดูภาพต่อมา เปลี่ยนมอยล่ากลับเป็นแบปทิสแล้ว ดูต่อครับ เซรุซังเล่นโซเจนไม่ work กว่าเพื่อน เปลี่ยนเป็นแอด เคียคุงบอกซาเลียไม่ work กว่าเพื่อน เปลี่ยนเป็นจังเกิลควีนไอพิงพาเทลบอกว่าโอเค ถ้ามึงเปลี่ยนกันหมดกูเปลี่ยนด้วยเป็นคิริโกะคือเฮเวนเซนเนี่ยเปลี่ยน comp กันเยอะมากนะ เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เสียเปรียบดาฟก็คือ ulti แล้วอันเนี้ยเฮเวนเซนเปลี่ยน 3 ตัวครับ โอเค มาดูข้างล่างโยชิตอนแรกเล่นเทเซอร์ แล้วสักพักเนี่ยพอ Heaven Sent เปลี่ยน comp ไปเปลี่ยน comp มาตัดสินใจกลับมาเล่นเกนจิเหมือนเดิมเว้ยอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุผลคืออะไร ที่แบบโยชิเปลี่ยนระหว่าง Tracer กับเกนจิ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Heaven Sent ตรงนี้ก็คือเล่น comp Junker Queen สู้ยาวๆแล้ว หลังจากที่ดาร์ฟรู้แล้วว่า comp Junker Queen มันเล่นได้ เล่นแล้วมันชนะ map New Queen Street Heaven Sent ยังเล่น comp เดิมเป็น default เขาดาร์ฟก็เล่น comp Junker Queen ต่อเว้ย แล้วให้โยชิไปเล่น Tracer Heaven Sent เปลี่ยน Reaper เป็นเกนจิอีกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนคิริโกะมาแทนแบปทิสนะครับ คือคิริโกะเนี่ยมันก็เอาตัวรอดจาก Tracer ได้ดีกว่าแบปทิสถ้าแบปทิสแบบยิงไม่โดนหรือว่าแบบเอ้ยถ้ากูต้องหันไปฮิวเพื่อนด้วย ยังไงกูก็ไม่สามารถทั้งยิงทั้งฮิวพร้อมกันได้ เพราะมันอยู่คนละทาง เปลี่ยนมาเป็นคิริโกะเนี่ยมัน TP หาเพื่อนได้ อย่างน้อยก็คือสามารถช่างแม่งไปเลยไม่ต้องสนใจ Tracer แล้วเกนจิอาจจะเอามาเพื่อช่วยไล่ Tracer ได้ดีขึ้นซะด้วยซ้ำอย่างน้อยมันดีกว่า Reaper ต่อมา Heaven Sent เปลี่ยนซาเลียเป็น Junker Queen ครับ ผมว่า Heaven Sent น่ะน่าจะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะการเล่น comp Junker Queen ของดาบมันทำให้ Heaven Sent เล่นซาเลียไม่ได้เลย หรือว่าเล่นได้แต่ว่ามันทำประโยชน์ไม่ได้ขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ Heaven Sent comp แทบจะคล้ายกับดาบแบบแทบจะ100%แล้วนะ ต่างกันแค่เกนจิกับ Tracer แล้วพอ Heaven Sent มันเปลี่ยนไปอย่างนี้ปุ๊บดาบเอาอีกแล้วครับ เล่น step เดิมเลยนะ คือเมื่อไหร่ที่ Heaven Sent เปลี่ยนเกนจิมา แล้วเหมือนจะไล่โยชิได้ดีขึ้นอะหรือว่าเพราะ Junker Queen ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเออโยชิอาจจะเล่นยากรู้สึกว่าเข้าหลังลำบากขึ้นอะไรอย่างงี้หรอผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ Heaven Sent เปลี่ยนเป็น comp ที่เกือบจะ mirror ดาบดาบจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเกนจิเพื่อ mirror Heaven Sent เลย อันนี้คือ pattern นะ ตั้งแต่ map ที่แล้วสุราวาสก็เป็นเนี่ยเห็นปะโยชิก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเกนจิ จบ map 4 ผลสรุปตอนนี้นะ คือดาบเนี่ยทำให้ Heaven Sent ร้องไห้ แล้วก็ต้องมาเล่น comp mirror กับตัวเอง แล้วก็ชนะได้ <laughs> 2 map รวดนะครับทำได้ดีมาก ๆ มา map สุดท้าย map ที่ 5 Circuit Royal อันนี้ผม footnote ให้นะว่า Heaven Sent แพ้ เพราะฉะนั้น Heaven Sent เป็นคนเลือก map Circuit Royal นี่ดาบไม่ได้เลือกนะ Heaven Sent เลือก Heaven Sent ป้องกันก่อนเนาะ Heaven Sent เลือก Sigma 2 sniper แบปเซนเราเห็นแบบนี้บ่อย แต่ดูดาบครับ ดาบฝั่งบุก เลือก comp ซาเลียมาบุกเว้ย อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบเชียยังว่าสูเล่น comp ซาเลียที่ตัวเองอะแพ้ใน map 1และ map 2ผมว่าดาบรู้ไงว่า Heaven Sent มันไม่ได้เล่นซาเลียเพื่อป้องกันตอนแรกหรอก แล้วก็เลยหยิบซาเลียมาเพื่อกดซิกมาแทน คืออย่าง comp ดาบตอนเนี้ยมันเป็น comp ที่ damage กดข้างหน้าเนี่ยมากกว่า comp Heaven Sent แน่นอน คือ Heaven Sent อะเป็น damage spam โล่มากกว่าถ้าถามผมนะ แต่เมื่อไหร่ที่พอ comp ดาบเป็นแบบเนี้ยเกนจิสามารถไปไล่ซิกมาจากอีกทางได้ ซาเลียกดซิกมาจากข้างหน้าได้ แล้วไฮวิชั่นก็อาจจะไปหามุมเล่นอีกทางอะไรเงี้ย ถ้าสมมติปื้ม nade ได้เงี้ยซิกมาก็ต้องถอยเหมือนกัน ผมมีข้อสังเกตนิดนึงว่าถ้า Heaven Sent มันเล่น2 sniper อะ แล้วมันตัดได้ขึ้นมา ดาฟก็ต้องเปลี่ยน comp นะสุดท้ายคือดาฟเล่นซาเลียได้ตอนแรกเนี่ย ส่วนหนึ่งผมว่ามันเป็นความเซอร์ไพรส์ คือ Heaven Sent อะไม่น่าจะคิดว่าดาฟจะเล่นซาเลียเว้ย คือซาเลียมันเป็นตัวที่ซิกมาไม่ชอบ ยิ่งเมื่อซาเลียมี energy เยอะซิกมาโดนซาเลียเข้าระยะประชิดใช่ปะแล้วสมมติโล่แตกด้วยอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าซิกมาต้องกด shift แต่กด shift ก็ไม่สามารถกัน beam ของซาเลียได้ ยังไงก็คือรับ damage เต็มที่ comp ดาฟเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เขาได้ทำให้ซิกมามันต้องถอยมันเสีย position อะยังไงดาฟก็ได้เปรียบ เพราะฉะนั้น Heaven Sent Key Player คือ2 sniper นะ2 sniper ต้องตัดให้ได้ แต่ตอนนั้นอะที่เล่นอะคือตัดไม่ได้ครับ แล้วซิกมาก็โดนกดพื้นที่เสียรัวๆเลย แล้วประเด็นคือไอแบงดาฟมีลูซิโอ หมายความว่าถ้าดาฟอยากจะโถมซิกมาก็โถมได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า sniper Heaven Sent ตัดคนของดาฟไม่ได้ ดาฟมันก็สามารถทำสิ่งที่อยากทำได้ คือลดระยะเข้าระยะประชิด กดให้ซิกมาต้องถอย แล้วจะโถมก็โถมได้ ดาฟเนี่ยเล่น comp เนี่ยชนะรัวๆเลยนะ ซาเลียมี energy แล้วอะมันเล่นได้แหละ เออพอเล่นได้ก็ยาวๆ Heaven Sent ก็คือเสียพื้นที่รัวๆ2 sniper ก็ตัดไม่ค่อยได้ พอไปช่วงปลาย point 2ครับ ดาฟยังเล่น comp เดิมนะ แต่ว่า Heaven Sent ครับดูนี่ Heaven Sent ไม่เอาแล้วซิกมาเปลี่ยนเป็นซาเลียวิโดเปลี่ยนเป็นโซเจนเซนยาต้าเปลี่ยนเป็นลูซิโอ คือเปลี่ยนกลับมาเป็น comp meta ซาเลียแล้วนั่นเอง อาจจะมีแค่ฮันโซที่แบบไม่ใช่เกนจิ ไม่ใช่ริปเปอร์แค่นั้นเอง ถ้าเราดูแบบ1แบบ2จะรู้ว่าดาฟมีปัญหาในการสู้ fight เปล่ากับ comp ซาเลียมากๆ คือสู้ fight เปล่า comp ซาเลียเนี่ยดาฟจะแบบทำได้ไม่ค่อยดี แล้วก็แพ้เฮเวนเซนซะส่วนใหญ่ แต่ว่าโทษทีครับ กว่าเฮเวนเซนจะเปลี่ยน comp อะครับ ดาฟ ulti โคตรเยอะ คุณดู ulti ดาฟดิ มี5 ulti อะมีทุก ulti พร้อมประเคนให้คุณ ในขณะที่เฮเวนเซนเนี่ยมันเพิ่งเปลี่ยนตัวมา เพราะฉะนั้น ulti เขาก็ยังไม่เยอะ มีเฉพาะคนที่ไม่ได้เปลี่ยนตัวแค่นั้นเอง point 2ก็คือแหกเลยครับ ดาฟจ่าย ulti แทบจะทุกอย่างก็ชนะอยู่แล้ว ชนะ ulti ถูกไหมพอมา point สุดท้าย ดาฟเห็นแล้วว่าเขาเปลี่ยน comp ซาเลียมาสู้ เพราะฉะนั้น comp ที่แก้ comp ซาเลียที่ดาฟทำได้ ก็คือ comp Junker Queen ครับ ดาฟก็เลยเอา Junker Queen มาสู้เว้ย คือดีนะ มีโยชิเป็น Tracer ไฮวิชั่นยังเหมือนเดิมโซเจนแล้วก็ปื้มเปลี่ยนอนาเป็นคิริโกะก็เปลี่ยนประมาณ 2 คนใช่ปะเว้ย3คนนะเปลี่ยนแทงด้วย point 3เนี่ย มันเป็น point ที่ดันเข้ายากอยู่แล้วพอสมควร แต่อย่างน้อยอ่ะคือดาฟอ่ะมีเวลาเหลือเยอะ เพราะฉะนั้นมันยังมีเวลาให้เปลี่ยน comp เก็บ ulti อะไรเงี้ยยังมีเวลา ก็สุดท้ายดันสุดเหลือเวลาประมาณเกือบ 2 นาทีครับ Heaven Sent ก็ยังหาคำตอบให้กับ comp Junker Queen ของดาฟไม่ได้นะ สลับฝั่งกัน Heaven Sent มาเป็นฝั่งบุก ดาฟมาเป็นฝั่งกัน Heaven Sent เปิดด้วย comp ซาเลีย ไม่เล่นแล้วซิกมาดาฟเล่น Junker Queen ครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ คือหมายความว่าเหมือนดาฟก็รู้อยู่แล้วว่า Heaven Sent อ่ะมันมั่นใจ comp ซาเลียที่สุด ก็เลยหยิบ Junker Queen มาเลยตั้งแต่แรก ซึ่งถามว่ามันกันได้เยอะแค่ไหน จริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคือ Heaven Sent ก็บุกแหกบุกแหกมาเรื่อยๆเหมือนกัน มันเป็น comp แบบวิ่งใส่วิ่งใส่อ่ะมี Heaven Sent เปลี่ยนตัวช่วงท้ายแบปติสเปลี่ยนเป็นคิริโกะ ถือว่า เล็กน้อย แล้วก็สุดท้ายคือตรงนี้ครับ อันนี้คือช่วงที่เป็นการผลัดกันดันรอบสุดท้ายเนาะ คือทั้งสองฝั่งเนี่ยดันเข้าสู่3 point แล้วเหลือเวลาทั้งคู่ ทีนี้มันก็ต้องกลับมาผลัดกันดันอีกรอบ ซึ่ง Heaven Sent เหลือเวลาน้อยกว่า ต้องดันก่อน Heaven Sent เลือก comp ซาเลีย แล้วก็โซเจนเปลี่ยนเป็นแอช ถามว่าทำไมเปลี่ยนเป็นแอช ผมเดาว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากบ๊อบ ใช้ถ่วง point ได้ ใช้โซนพื้นที่อาจจะเรียกว่าดีกว่า ulti โซเจนซะด้วยซ้ำในบางครั้ง ซึ่งก็ดันไปได้ไกลอยู่นะ ประมาณ point กว่าๆดาร์ฟเลือกเล่น comp Junker Queen สุดท้าย Heaven Sent กลับมาเป็นฝั่งป้องกัน แล้วก็ดาร์ฟกลับไปเป็นฝั่งโจมตีเนาะดาร์ฟเนี่ยยังเล่น comp เดิมอยู่ คือสุดท้ายแล้วผมว่าตอนเนี้ย comp ที่ดาร์ฟเก่งที่สุดนะ น่าจะเป็น comp Junker Queen โยชิเป็นคนเปลี่ยนเทเซอร์เกนจิเล่นได้ทั้งคู่ อยู่ที่ศัตรูจะเล่นอะไร ผมว่านั้นคือประเด็น ส่วน Heaven Sent เนี่ย comp default ของเขาที่เขาชอบมากคือซาเลียรีเปอร์โซเจนลูซิโอแบปทิสแต่ว่าถ้าเราสังเกตนะ Heaven Sent รอบเนี้ยเขาไม่เล่นรีเปอร์คือเขาเอาเซรุซังอะที่ปกติเล่นโซเจนไปเล่นเกนจิแทน แล้วเอาไอรอนแมนเนี่ยไปเล่นท็อปยอนเว้ย คือผมงงมากเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกแบบนี้ เพราะว่าเอาจริงแล้วคือท็อปยอนอะถ้าสมมติดาร์ฟเล่นซิกมานะท็อปยอนมันจะโอเค แต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยดาร์ฟเล่น Junker Queen ปุ๊บ คุณเอาท็อปยอนมามันจะช่วยอะไรได้เยอะหรอ หมายถึงว่าคุณจะ spam spam ใคร ไม่ได้มีใครที่จะแบบยืนให้คุณสแปมขนาดนั้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาท็อปยอนมาทั้งที่นะ ตัวที่ Heaven Sent ถนัดมากอะสำหรับไอรอนแมนเนี่ย คือเกนจิริปเปอร์แล้วมึงสลับกันเล่นด้วยอะประเด็นหลักอะคือผมงงชิบหาย เดาว่าเซรุซังอะเล่นท็อปยอนไม่ได้ปะก็เลยให้ไอรอนแมนเล่นท็อปยอนแทน อาจจะเป็นความพยายามในการเซอร์ไพรส์ดาร์ฟก็ได้นะ เออเพราะปกติในช่วงนี้นะ Circuit Royal เราก็อาจจะไม่ได้เห็นในการแข่งขันว่าใครจะหยิบท็อปยอนมาขนาดนั้น ส่วนใหญ่โซเจนก็ยังหยิบเยอะ เกนจิก็หยิบเยอะอะไรแบบเนี้ยเออยิ่ง comp ซาเลียด้วยอะสุดท้ายก็คือดาร์ฟชนะนะครับ
Is going to take it and win, go straight to the grand finals with a 3-2. Finally taking the revenge after so many losses against Heaven Sent. And
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ม้าที่ว่าเร็วก็ยังช้ากว่าลา เพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย
เราเลือกดูสัก map หนึ่งดีกว่า Circuit Royal ไหม
The Zarya.
มาทุกคน